แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว USDCHF นะครับ สกุลเงินของ USDCHF เรามองเป็นแนวโน้มตลาดเทรดขาขึ้นนะครับ เราจะให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low ด้านล่าง โซนแนวรับแรกนะครับ เราจะอยู่ที่โซนแนวรับของ Fibonacci หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โซนแนวรับที่สองนะครับ จะอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดสี่ ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ กลยุทธ์การเทรดนะครับ เราจะรอสัญญาณเนี่ยให้ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่หนึ่ง หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่สองนะครับ แล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน พี เอ buy เราจะ buy กลับขึ้นไปนะครับ เราจะไปเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดแปดแปดห้าหกสอง ส่วน stop loss นั้นนะครับ เราจะวางอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดแปดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ด ชุดนี้นะครับเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้นของสกุลเงิน USDCHF เราจะรอดักจังหวะสัญญาณ buy ที่โซนแนวรับนะครับ